เรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคประจำทุกเดือนเลยและเดือนล่าสุดก็คือเดือนมิถุนายน 64 ปรากฏว่าค่าดัชนีตรงนี้ท่านผู้ชมครับมันตกต่อเนื่องจากเดือน มิถุนายนนะฮะ 44.7 ในเดือนพฤษภาคมมาเหลือ 43.1 ในเดือนมิถุนายน และถามว่าไอ้ 43.1 คือความมั่นอกมั่นใจของคนผู้บริโภคคนไทยเนี่ย ตกมาอยู่เลขนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่านั่นเป็นสถิติความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ในรอบ 272 เดือนโอ้คุณชาครับ 272 เดือนนี่คือกี่ปีฮะก็คือ 22 ปี 8 เดือนหรือนับตั้งแต่เริ่มทำการสำรวจในเดือนตุลาคม 2541 เป็นต้นมา คิดดูสิครับ ว่าขณะนี้ความมั่นอกมั่นใจของผู้บริโภคคนไทยเนี่ยไม่เหลือแล้วนะฮะลงมาต่ำสุดในรอบ 22 ปี 8 เดือนหรือพูดง่ายๆครับตั้งแต่เขาเริ่มทำเก็บสำรวจเป็นครั้งแรกเมื่อตุลาคม 41 ก็ไม่เคยเจออะไรต่ำขนาดนี้ นะดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้า100แปลว่ามั่นใจนะครับนี่เหลือแค่ 43.1 นะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเขายังมีตัวดัชนีแยกย่อยต่อไป เมื่อสักครู่พูดไปคือเป็นดัชนีในภาพรวมของความมั่นใจผู้บริโภคดัชนีแยกย่อยก็คือดัชนีเชื่อมั่นเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยโดยรวมปรากฏว่าอยู่เหลือแค่ 37.3 นะครับนอกจากนี้ความเชื่อมั่นเกี่ยวกับโอกาสจะหางานทำได้เหลือแค่ 40 จุดแค่นั้นเองครับความเชื่อมั่นเกี่ยวกับรายได้ของตัวเองในอนาคตว่ามันจะไม่ง่อนไม่แง่นมันจะมีความมั่นคงเหลือแค่ 52.1 เพราะฉะนั้น 3-4 ตัวดัชนีนี่นะครับตกหมดทุกตัวนะฮะ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับถามว่าและปัจจัยอะไรที่ไปกระแทกความกังวลความรู้สึกของผู้บริโภคจนทำให้ตอนนี้มันตกลงไปต่ำสุดในรอบตั้งเกือบ 23 ปีที่ผ่านมานะครับชัดครับ 1. การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 รอบที่ 3 ตั้งแต่เมษายนเป็นต้นมา เมษาพฤษภามิถุนายนนี่เข้ากรกฎานี่จะเข้ามาเป็น3 เดือนกว่าจะ4 เดือนแล้วนะฮะ ต่อมาครับความกังวลสถานการณ์ทางการเมือง ผู้บริโภคคนไทยเริ่มมีน้ำหนักการเมืองขึ้นมาตอนนี้เขาห่วงเรื่องการเมืองขึ้นแล้วนะฮะต่อมาครับวัคซีนฉีดล่าช้ามากนะฮะนี่คือสิ่งหนึ่งที่กลายเป็นประเด็นว่าการฉีดล่าช้ามันไม่เข้าเป้าเพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันหมู่ก็จะไม่เกิดขึ้นตามเป้าหมายที่วางกันเอาไว้ ต่อมาครับทั้งหมดนี้ส่งให้กับผู้บริโภคคนไทยรู้สึกว่าเศรษฐกิจไม่ฟื้นตัว นะครับแม้ว่ารัฐบาลจะมีโครงการเข้ามาเยียวยานะฮะเข้ามากระตุ้นนะฮะเข้ามาแจกเงินอย่างเช่นโครงการเราชนะโครงการต่างๆเพื่อกระตุ้นกำลังซื้อแต่ผลสำรวจจากผู้บริโภคก็บอกว่าไม่ฟื้นตัวเต็มที่นะครับโดยปัจจัยเหล่านี้ส่วนใหญ่นะฮะ ล้วนเป็นผลกระทบเชิงลบต่อกำลังซื้อการส่งออกท่องเที่ยวและธุรกิจรวมถึงการจ้างงานในอนาคตด้วยนะครับสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะครับก็คือ เหตุผลที่ความเชื่อมั่นของคนไทยตกลงไปมากก็เนื่องมาจากพื้นที่เป้าหมายโซนสีแดงซึ่งก็มีด้วยกัน10จังหวัดกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็4จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับมันมีมาตรการเล็กๆย่อยๆที่เข้ามาคุมอีกทีเช่นห้ามนั่งกินอาหารในร้าน สั่งได้อย่างเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับพวกนี้เองนี่นะครับก็เลยส่งผลให้แม้แต่ดัชนีในภาพรวมก็จะตกต่ำต่อไปอีกต่างหากนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับที่เขาฝากไว้ว่าดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคคนไทยจะทำสถิติย่ำแย่กว่านี้อีกหรือไม่โดยเฉพาะเดือนกรกฎาคมเพราะนี่มันเป็นตัวเลขของเดือนมิถุนายนใช่ไหมฮะ เขาจะมองดูว่า1สิ่งที่จะกดดันต่อไปให้เกิดสถิติที่เลวร้ายและแย่กว่านี้ก็คือ1อัตราการฉีดวัคซีนในประเทศไทยจะสามารถแก้เกมทำได้เร็วกว่านี้ได้หรือไม่ อันนี้ขึ้นอยู่กับบริหารการจัดการเรื่องของคิววัคซีนแล้วก็วัคซีนที่จะเข้ามาแล้วล่ะครับ2ก็คือว่า สถานการณ์ของการล็อกดาวน์หรือกึ่งล็อกดาวน์ในการระบาดรอบที่3คราวนี้จะยืดเยื้อยาวนานแค่ไหนตอนนี้อย่าลืมนะครับประกาศ14วันแล้วนะฮะ เพื่อที่จะดูว่าเป้าหมายคือจำนวนผู้ป่วยลดไม่ได้บอกว่าจำนวนของผู้ติดเชื้อรายวันลดนะฮะ ต่อมาครับ การประกาศเกี่ยวกับเรื่องมาตรการล็อกดาวน์ต่างๆจะขยายวงกว้างออกไปเป็นพื้นที่อื่นหรือไม่เพราะขณะนี้มีพี่น้องประชาชนผู้ใช้แรงงานบางส่วนนั้นกลับไปอยู่ต่างจังหวัด และหลายคนโดยเฉพาะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์บอกว่าให้จับตาดูปลายเดือนสิงหาคมกับตัวเลขการติดเชื้อที่จะปะทุขึ้นอีกรอบหนึ่งนี่นะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับสิ่งที่มองต่อไปก็คือเรื่องของภาคการท่องเที่ยวไม่ฟื้นดังนั้นก็เลยทำให้ความเชื่อมั่นผู้บริโภคของคนไทยนั้นมองไปข้างหน้าก็ยังไม่เห็นสัญญาณของการจะฟื้นตัวขึ้นมาอย่างที่หลายคนคาดการณ์กันเอาไว้นะครับนี่แหละครับก็เป็นอีกหลากหลายประเด็นที่เราคงจะต้องเอาใจช่วยทุกฝ่ายนะครับให้กำลังใจกันถึงแม้ว่ากำลังใจนั้นจะไม่สามารถสร้างกำลังซื้อได้ก็แล้วแต่เพราะตอนนี้พูดกันตรงๆเลยครับว่าทุกคนเก็บหอมรอมริบทั้งนั้นประหยัดค่าใช้จ่ายทั้งนั้นครับซึ่งก็ยังไม่รู้เลยครับว่า คุมได้หรือไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญที่จะเกิดขึ้นกันนะครับ